สุริยามจะเถิดมาก
เนาะคิดถึงน้องมากเลยอ่ะ
วันนั้นโทรมาก็หลับไม่ได้รับสายเลย
วันวันนี้แบบเที่ยวด้วยกันป้าว่างงานหรือต้องบินต้องอะไร
โอ้ย เที่ยวพะนะ ว่างสิ
โตเกียวมิวสิกนะทุกคนฤดูกาลหน้าก็ต้อง
วันนี้พาเด็กน้อยฟินขับออกรายการแชร์สามทุ่มเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ไปหา
อ๋อ อ๋อวันนี้
เป็นไงบ้างครับวันนี้กับนักแสดง
ทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ตุมตามนะครับพระเอกคายอ้อ
พระเอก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 
พระเอกคายอ้อแล้วก็น้องออฟสุรพลนะครับแล้วก็น้องบิ๊กนะครับแล้ว
ตัวตลกตัวตลกครับตัวตลก
แล้วก็น้องดิว
อันนี้เขาออกเยอะสุดแล้วนะคนนี้ ออกทุกฉาก
ทุกคนฝากคลิปใครฝากคลิปใครชื่อ
จะไปหาจะไปหาพี่ดิวใช่ไหม จะไปหาพี่ดิวใช่ไหมเลิกงาน อย่าไปนอนหน้าผับอีก
โอ้
เออวันนี้ไป
แรงมาก
วันนี้ไปรายการอะไรนะ
ไปรายงานแชร์ครับ
พี่มดดำเหรอ
ใช่เตรียมตัวไม่พี่มดดำก็จะสับสับข้างอยู่เมื่อนี้
โอ้ เออ
เอามาดีครับ
สวัสดีครับน้องเบลน้องเบล
สวัสดีค่ะ
น้องเบลนางเอกคายอ้อ
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้
ใช่ไหมคนเยอะมากใช่ไหม
วันนี้น้องเบลสวยมาก
เดี๋ยววันนี้ถามก่อนสบายดีไหมน้องชายเนี่ยขอนอกเรื่องก่อนเป็นจังได
สบายดี เกิด โทรมาหาน้องว่า ลูกว่าสองกันตอนนี้บอกตีสามไปรับแล้ว
ใช่วันนั้น วันนั้นวันเมื่อนั้นไอโต๊สวนเงียบบางอย่างซื้อดอกสำหรับโตเกียวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ดีใจมากไม่ได้เจอกันนานมากกี่เดือนกี่เอ๊ะกี่สัปดาห์
เดินไปก็เจอแม่ครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หลายสัปดาห์เดือนนึงสองเดือน
ตอนที่ไปงานบอสโจขอตอบดราม่าก่อนที่แบบว่าไม่ได้เจอน้องไม่ได้เจอน้องชายคือแบบตอนที่ไปปิดวงไง
เป็นอะไรกันนะ เอาจะไปจะไปแต่งตัวไม่ได้บอก
บิ๊ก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 ก็ไปขึ้นแล้วพี่ดิวก็ไปขึ้นแต่แต่ไม่ได้เจอกันแล้วทีนี้คนก็ถามว่าแบบเกาเหลากันหรือเปล่าไม่ได้เกาเหลาแต่ด้วยความว่าเขาไอไปเหตุงานแหมพี่ดิวกับแต่งโตจุดเพชรทั้งสี่แหมกับว่าได้ไปพอน้อง
อืม ดราม่าอะไรอีก ไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าผมก็รีบไปงานต่อเหมือนกัน
ใช่
แล้วจะไม่มีข่าวดราม่าซุมือไร ให้ซุปเพจไม่ได้เงินหลายๆขนาด
ก็รักกันดีก็รักกันดีก็รักกันดี
เอียงกระซังเอียงกระซังไอ้ของเดี๋ยวจะไปรับหน้าผับอีก
นั่นเห็นบอก
ไอ้ขอสำนันละ
ป๊าดรับนาพับ เป็นยังคือนาพับพนาพนา มันมัน
เอา
เราเขา
มีเหตุมีเหตุการณ์หลับหน้าผับเหรอ
มีหลับนะผัก
ไม่เคยเจอเลยอ่ะ
คุณเปิดขึ้นมามีแต่มีแต่ภาพฉันนอนอยู่พื้น
หนูขอได้ไหมคะอย่าหลับหน้าโรงแรม
แล้ววันนั้นไปนอนที่ไหน
ขอไปร่วมด้วยได้
ค่ะ
แล้ววันนั้นแล้ววัน
ไหม
อย่าอย่าหลับหน้าโรงแรม
นั้นบิ๊กไปนอนที่ไหน
เอามีหลับหน้าผับ
ไต้หวัน
แม่
อ่า
ไปไต้หวันเราก็เลย
ตายแล้ว
ตำนานหลายเลยเดี๋ยวเรา
ไปเที่ยวผับที่แบบว่าดังที่สุดในย่านนั้นอะไรอย่างนี้
แล้ววันนี้ไปงานแฉแล้วก็ไปต่อไหมไปไม่ใช่อ๋อที่โทรหาไอ้บอ
ไม่ว่างว่าง โทษโทษโทษ
ไปไหนตัง ไม่ไหนนะ
ไม่วันนี้พาเด็กน้อยฟินขับมาออกมาโปรโมท
ให้ไปล้อยุบอันหลังกล้องก็ได้ โอเคป่ะไปล้อที่หลังกล้องก็ได้
เจ้าสีเหลียวไงบอยุนี่นักแสดงรักเขาไว้กลับหาทุ่มหมดเลย
อันไหน
นักแสดงเขาให้กลับห้าทุ่ม
นี่นักแสดงหลักครับ
ก็นี่ไงหลักหลักหลัก
นี่นักแสดงหลัก
กลับห้าทุ่มนะพี่
แต่เอาตรงๆนะ อ๋อบอลมี
ไอ้
จะเข้าไหม บิ๊กบิ๊ก
ในบอสจังเลยอ่ะ ดีใจน้ำมือ เอาเอาเครื่องไปเนาะ อยากนอนแห้งแล้วไอ้ปล่อย ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้นะครับผมกับการเปิดตัวนะครับผมวันนี้วันรอบสื่อมวลชนเนาะพี่น้องสิบเจ็ดนี้เด้อไปเวิ้งเด้อทุกโรงภาพยนตร์พี่น้องค่ายอ้อคอยกับเป็นนักแสดงในเรื่องคือกันพี่น้องบอกเลยว่า มวนแน่นอนสิบเจ็ดทุกคนต้องออกมาโรงหนังนะครับผมเช็คอินโรงหนังเลยสิบเจ็ดนี้นะคะ
พอกันเด้อครับเด้อ
เขาต้อง
แม่จะแต่งหน้า